สวัสดีค่ะ เส้นทางบันเทิงวันนี้นะคะ อยู่กับฮาน่ารีวิสค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่กองเล่มายุราค่ะ แล้ววันนี้นะคะ นักแสดงมาครบเลยนะคะ บรรยากาศกองจะเป็นยังไงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ที่กองละครเล่ห์มยุราเห็นนักแสดงมารวมตัวกันครบทีมแบบนี้ต้องมีเรื่องวุ่นๆเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ อย่างฉากนี้เป็นอีกหนึ่งฉากเหตุการณ์ดราม่าของหลายตัวละคร ทั้งเมฆจุติ นิต้านิคิต้าและคณะรินยารัตน์ที่ต้องปะทะอารมณ์กัน เบื้องหลังแต่ละคนต้องซักซ้อมบทพูดที่ยาวหลายบรรทัด และยังต้องทำอารมณ์กันอย่างเข้มข้นค่ะ
เพราะฉะนั้นเบลปุ๊บแกเข้าไปจิกหัวแล้วก็ตบน้อง
เอาหน้าไว้เขาจะตบ
นี่ตบปุ๊บมันลอยตบพวกนี้ดึงไว้ห้ามไปนะนี่พ้นระหว่างยืนกันโอ้มา
เข้าไปห้ามกลาง
ไปกันแทรกกลาง
น้องซีนเยอะมากให้กำลังใจน้องยังไง
แบบเพิ่งผ่าฟันคุดมาด้วยพูดก็ไม่ค่อยได้แล้วก็
ให้กำลังใจน้อง
ไม่ได้อยากขำกับทุกคนมากเลยแล้วทุกคนแบบคนเล่นมุกกันอ่ะก็แบบเวลาขำตรงเนี้ย
ตัดภาพมาที่ฝั่งกองเชียร์อย่างบูมกิดก้องฮาน่าลีวิสและแอนดรูกรเสกฉากนี้ชิวๆค่ะ บทพูดไม่เยอะก็เลยเน้นสร้างสีสันและคอย entertain ทุกคน
ยืนทำไม
ก็น้อย ยังจะตะกุกตะกักอีก เออไม่ผมเนี่ย นี่ไงรอพูดพี่ไปด้วยแค่นี้ มันเป็นสิ่งสำคัญด้วยที่ทำให้คนดูรู้ แล้วก็มีภาพต่างกลับมาว่า ณวันนั้นตอนที่แม่ของธินกรเนี่ย เสียชีวิตเกิดอะไรขึ้นใครอยู่ในเหตุการณ์บ้าง แล้วก็มีหลักฐานชิ้นเด็ดอยู่ในมือของคนใกล้ตัว สามารถติดตามชมกันได้นะครับ
ใช่
คิดถึงกันแย่เลย
เหลือเหลือไม่ถึง
ไม่เยอะ
ไม่ถึงห้าคิว
จริงเหรอ
ห้า
จริงเหรอ
ห้า
พูดจริงปะเนี่ย
ห้า
ห้าคิวเหรออุ๊ยดีใจ
เอ้า
ดีใจจะมาเจอพวกเราแล้ว
ละครละครจะได้ on ไง แฟนๆจะได้หายคิดถึงเพราะว่าเขาถามหาแบบถามบ่อยว่าแบบหายไปไหนยังอยู่ไหมอะไรอย่างงี้ยังอยู่
แต่ว่าแอนนาคงเสียใจอ่ะไม่ได้เจอพี่บูม
ไม่เป็นคู่แบบนี่เลยนะ
นี่ไงนี่ไง
ให้คนนี้ฝากให้คนนี้ฝากละครฝากละคร
อ๋อก็ชิวๆครับ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ย professional ฝีมือกันทุกคนเลยครับ โดยเฉพาะบูมกิดก้องครับ อย่างนี้เลยครับ ยกนิ้วให้ยกนิ้วให้เอ้ยยกนิ้วให้ยกนิ้วให้เลยครับใกล้ปิดแล้วครับรับรองครับ สนุกแน่นอนได้ชมภายในปีนี้แน่นอนครับ
ละครเล่ห์มยุราใกล้จะปิดกล้องกันแล้วแฟนๆรอติดตามกันได้เลยนะคะ มาต่อกันที่นางเอกการ์ตูนณัชชาหลังจากปิดกล้องละครรักร้ายสายลับก็ใช้โอกาสนี้ เดินทางท่องเที่ยวชาร์จพลังให้กับตัวเองค่ะ จัดทริปไปหลายประเทศเลยค่ะ ทั้งอังกฤษสวิตเซอร์แลนด์ฝรั่งเศส แต่ประเทศที่ประทับใจไม่มีวันลืมการ์ตูนบอกว่ายกให้สวีเดนนี่แหละค่ะ เพราะต้องสู้กับสภาพอากาศที่ติดลบถึง สามสิบ องศา แต่ถึงจะหนาวยังไง inner ต้องไม่ drop ค่ะ ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศสวยๆ มาให้ได้ชมใน Instagram รัวๆจนหลายคนอดแซวไม่ได้ว่ายังพูดภาษาไทยได้อยู่ไหมคะเนี่ย
พูดไทยตอนนี้ไม่ค่อยได้ละค่ะอืม อังกฤษก็ไม่ได้ มีแต่คนทักมาว่าแบบกลับมาได้แล้วขอร้องทุกคนให้อภัยแล้วจ้ากลับมาได้แล้วจ้าก็เราก็ถือโอกาสว่าแบบ ละครปิดกล้องแล้วก็ว่างพอดีเราก็เลยถือโอกาสว่าได้ไปเที่ยวหลายๆประเทศมันมีประเทศหนึ่งสวีเดนคือหนาวมาก ติดลบสามสิบเดินปกติแต่อยู่ดีขนตาเป็นหิมะเองเส้นผมที่แบบ ที่ปล่อยอ่ะคือเป็นแบบเป็นหิมะเลยเป็นแบบเป็นน้ำแข็งอ่ะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต ครั้งหนึ่งเออครั้งหนึ่งก็เลยอ่ะลองดูค่ะ ไอ จี ตอนนี้ก็คือลงรูปไม่ทันรูปเยอะมากทุกคนอย่าเพิ่งรำคาญกันนะคะใน ไอ จี คือกำลังแบบทยอยลงเออ
แฟนๆรอกดไลค์ภาพสวยๆได้ทาง ไอ จี การ์ตูนนะคะส่วนใครรอชมละครรักร้ายสายลับปิดกล้องกันแล้วอีกไม่นานได้ชมกันแน่นอนค่ะ
ช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะแล้วช่วงหน้ากลับมาอยู่กับฮาน่ากันต่อค่ะ กลับมาช่วงนี้นะคะฮาน่ายังมีความสนุกมาให้ชมกันอีกเพียบเลยค่ะ
ละครหุบพญาเสือเดินทางมาถึงช่วงท้ายๆเรื่องแล้วค่ะหลังจากนี้บอกเลยว่ามีแต่ความเข้มข้นเพราะเสือยอดก็จะพาทุกคนเดินทางออกไปตามหาโฉนดที่ดินเหมือนกันแต่การออกตามหาครั้งนี้จะต้องข้ามแม่น้ำไปอีกฝั่งหนึ่งสิ่งที่จะใช้เดินทางไปได้ก็มีแต่แพไม้ไผ่นี่แหละค่ะฉากนี้ออฟชนะพลนำทีมทุกคนขึ้นแพอาจจะทุลักทุเลนิดนึงแต่แข็งแรงรับน้ำหนักไหวแน่นอนค่ะซึ่งนอกจากจะต้องทรงตัวบนแพให้ได้แล้วยังต้องรับมือกับผีพรายที่ออกอาละวาดกลางแม่น้ำความฮาอยู่ตรงที่เฟิร์นณัชยการตกน้ำเท่าไหร่แต่สีปากก็ยังแซ่บเหมือนเดิมค่ะ
เป็นกรรมตามสนองเพราะว่าเราผลักผู้ชายที่ช่วยเรา
อ๋อเหรอ
เราก็เลยตกน้ำไปเลยแม่
ปากไม่หลุดโอเค
ดีหรือเปล่าต้องเติมอะไรเติมปากหน่อยค่ะ
เอาจริงๆนะ อ่ะตอนที่เห็นแพรเป็นไง
ทำไมอ่ะ
ว่าไม่น่ามีใครรอด
เขาแบบ
ผมเห็นทีมงานยืนขึ้นไปสองคนนี่ปริ่มนะครับปริ่มปริ่ม
ใฝ่ฝันมากว่าอยากล่องแพอะไรเงี้ยวันนี้ก็ได้ล่องแล้วแต่เดี๋ยวตกไม่ตกก็ต้องมาลุ้นกันเอาใจช่วยทุกคนว่าจะรอดหรือจะร่วงนะคะในหุบพญาเสือค่ะ
เย้
รอดูเต็มๆอีกสักครู่นะคะส่วนเช้าวันพรุ่งนี้ตื่นมารับข่าวสารและความบันเทิงไปกับรายการเปิดจอเจ้าข่าว นอกจากจะได้สนุกไปกับลีลาการเล่าข่าวแบบร้อยแรงของเอกชัยศรีวิชัยแล้วงานนี้พี่เอกยังได้เพิ่มสีสันด้วยการทำเพลงประจำรายการเองอีกด้วยเรียกว่าดูข่าวแบบม่วนๆจอยๆไปเลยและสัปดาห์นี้จับคู่กับคนข่าวบีกมลาศรอติดตามพร้อมกันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีค่ะ
เมาข่าวสนั่นต้องเปิดจอจอข่าวขวัญใจชาวบ้าน
ช่วงเที่ยงๆไปหาของกินอร่อยๆในรายการกินไหนไปด้วยกันสัปดาห์นี้ยังอยู่กับสองพี่น้องคู่ซีบิวณัฐพลและดรีมปุณฤกษ์ตระเวนหาร้านเด็ดย่านอารีมีทั้งร้านข้าวแกงกะหรี่สุดเข้มข้นต้นตำรับต่อด้วยกินก๋วยจั๊บระดับตำนานย่านสะพานควายส่วนใครเป็นสายคาเฟ่ต้องแวะมาเช็คอินร้านกาแฟที่มาในธีมวิทยาศาสตร์มีมุมถ่ายรูปเก๋ๆเยอะเลยค่ะเจอกันเวลา สิบสองนาฬิกาห้านาทีนะคะ ปิดท้ายกันที่รายการใหม่ที่หลายคนรอคอย Hell's Kitchen Thailand เตรียมเปิดครัวสุดร้อนแรงต้อนรับเหล่าผู้เข้าแข่งขันและผู้ชมแล้วค่ะ ได้สี่คณะกรรมการมานั่งแท่นเป็น head chef คอยควบคุมดูแล เชฟวิลแมน เชฟป้อมหม่อมหลวงขวัญทิพย์ เชฟเอียนพงทวัฒน์และเชฟออฟณัฐวุฒิซึ่งแต่ละคนบอกเลยว่ารายการนี้แฟนๆจะได้เห็นการทำงานในครัวจริงของเชฟ ส่วนความโหดจะพุ่งไปสุดที่เลเวลไหนต้องรอติดตามชมค่ะ
เอางี้ดีกว่าแค่สี่คนนี้เดินมาเนี่ยผู้เข้าแข่งขันก็แบบว่าไม่รู้จะเริ่มต้นพูดประโยคว่าอะไรแล้วอ่ะคือมือสั่นไปหมดแล้วพอเดินเข้ามาใกล้ๆจะเล่นอะไรผม
คุณจะเก่งขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับคุณเก่งคนเดียวไม่ได้งานครัวเป็นงานทีมครับความยากความท้าทายเนี่ยบอกได้เลยไม่ง่ายครับแล้วก็โหดมากด้วย
และนอกจาก head chef ก็ยังมี sous chef ที่คอยสอดส่องจับตามองผู้เข้าแข่งขันทุกคนได้สองเชฟมืออาชีพอย่างเชฟพฤกษ์สัมพันธวรบุตรและเชฟอาธีรพัฒน์เห็นลุคหล่อละมุนอบอุ่นขนาดนี้ดีกรีความโหดและความเนียบบอกเลยว่าไม่ธรรมดาทีเดียวค่ะ
หลายคนอาจจะเข้าใจผิดอ่า image เราสองคนเนี่ยคืออาจารย์อาจารย์ไม่ใช่ครับ เพราะว่าต้องมองใหม่ว่า sous chef พูดง่ายๆ คือเราก็ต้องเป็นหูเป็นตาแทน head chef
เวลาเขาประชุมแบ่งงานกันอย่างเงี้ยเราก็ต้องไป make sure ไปดูว่าเออเขาบริหารบริหารจัดการกันถูกไหมมีความเป็นไปได้ไหมมันจะ flow หรือเปล่าเวลาตอนอยู่ในครัวอะไรเงี้ย
รอติดตามความเดือดของ Hell's Kitchen Thailand เริ่มเย็นวันพรุ่งนี้เวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ
วันนี้ก็หมดเวลาของเส้นทางบันเทิงแล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ